สมองมนุษย์จะชอบคนที่มีความคล้ายคลึงกับตนเองเท่านั้น หมายความว่าต่อให้คนทั้งสองคนพยายามอยู่ด้วยกันนะครับอดทนกันแค่ไหนเมื่อมาตรฐานหรือความอยาก นะครับหรือมาตรฐานทางความคิดเนี่ยมันไม่สอดคล้องกันก็จะทำให้อยู่ด้วยกันไม่ได้ อยู่ดีในท้ายที่สุดเพราะเนี่ยหมายความว่าอะไรหมายความว่าคุณต้องมีทริคในการทำให้สมองของอีกฝ่ายรู้สึกว่าเรามีความเหมือนกันตลอดเวลาเรามีความคล้ายคลึงกันตลอดเวลาเราเป็นพวกเดียวกันตลอดเวลา มี3ข้อที่คุณต้องทำให้เขารู้สึกว่าเราเหมือนกันกับเขาและจะทำให้เขารู้สึกว่าเราคือคนที่เข้าใจเขามากที่สุดและจะทำให้เขารู้สึกว่าเราคือ safe zone ที่อบอุ่นที่สุดสำหรับเขา นั่นหมายความว่าเมื่อคุณใช้เทคนิคนี้จะทำให้อีกฝ่ายเสพติดอยู่ใน comfort zone คือไม่กล้าออกจากความสัมพันธ์ครับ ข้อที่1ครับอะไรครับรสนิยมของดนตรีเช่นเขาชอบฟังเพลงของศิลปินคนหนึ่ง ให้คุณบอกครับว่าเฮ้ยนี่ฟังคนนี้เหมือนกันเลยนะครับชอบเหมือนกันเลยเฮ้ยคุณฟังมานานแล้วยังเนี่ยฉันก็ชอบเหมือนกันกับคุณเลยทั้งที่จริงเปล่าหรอกไม่ได้ชอบอะไรนะครับฟังไม่รู้เรื่องแต่เฮ้ยชอบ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 นะครับเหมือนกันเลยเพลงเป็นสิ่งหนึ่งที่ มักจะติดอยู่ในจิตใต้สำนึกแล้วมันถอดไม่ออก2ครับคือการช่วยขำเกี่ยวกับมุกตลกที่เขาพยายามเล่นหรือพูดให้คุณฟังครับสมองจะรู้สึกว่านี่คือพวกเดียวกัน และนี่คือสิ่งที่ คือเวลาเขาเล่นมุกอะไรแล้วคุณพยายามขำช่วยมันเนี่ยมันจะพยายาม หาทุกวิถีทางที่ทำให้คุณพึงพอใจมากขึ้น3ครับคือสิ่งที่ทำให้เขาไม่สบายใจเช่นเขามีศัตรูคนหนึ่งครับ ศัตรูอาจจะชื่อ A แล้วคุณบอกว่าฉันก็ไม่ชอบคนคนนี้ด้วยนะฉันก็ไม่ถูกโฉลกไม่ถูกชะตาแฟนของคุณจะรู้สึกว่านี่คือพวกเดียวกันครับ และนี่คือคนที่เราต้องรักษาเอาไว้ในความสัมพันธ์เพราะอะไรครับ เพราะเป็นพวกเดียวกัน ถ้าคุณทำให้เขารู้สึกว่าเรามีความเหมือนกัน ไม่จำเป็นจะต้องทุกอันนะครับ แค่อันหนึ่งอันใดก็ได้ แต่ครูคมมี52เรื่องในการทำให้คล้ายคลึงแล้วทำให้คนชอบ มีใครอยากได้บ้างครับ เรื่องนี้อยู่ในคอร์สราคาหลัก 9,900 บาท เป็นส่วนหนึ่งของคอร์สครับ ให้คุณพิมพ์ รหัสคำว่า ครูคมเก่งครับบอทจะส่งทั้ง52เรื่องไปให้คุณในแชท
วิธีการทำให้คนเนี่ยไม่สามารถทะลุจากคุณไปได้ไม่สามารถไปดึงคนอื่นเข้ามาในความสัมพันธ์ได้แล้วเลือกคุณคนเดียวเรื่องนี้เนี่ยอยู่ในคอร์สสั่งจิตครับให้เขาเลือกเราคนเดียวครับวิธีการขังคนเอาไว้ในหัวของเขาเองครับและในนั้นให้มีแต่คุณครับราคาเต็มครับ 7,590 บาทครับ คุณสามารถจัดการให้เขาอยู่ในกรงและไม่ต้องออกจากกรงที่ฉันขัง คุณทำให้เขามองมาที่คุณคนเดียวโฟกัสที่คุณคนเดียวครับ โปรพิเศษของวันนี้990 บาท ปัจจุบันนี้ยังเหลือสิทธิพิเศษอีกเพียง7ท่านสุดท้ายเท่านั้นคุณต้อง capture แล้วส่งไปที่ LINE แอดที่ครูคมปักหมุดด้านล่างนะครับ